คือ ไม่ซีเรียสคือเราไม่ซีเรียสเพราะเราอ่ะเราก็ได้ awareness นะคะเราได้นะ awareness นะคะทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะบูมไม่ได้เศร้าอะไรเลยเวลาเห็นมันเลยเจนนี่อ่ะอยู่กับบูมมามันหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกต่อวันคือเราเห็นมันหาเงินได้อย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะเออแต่แค่เจนมันไม่เคยมาบอกไงว่าวันหนึ่งมันหาได้กี่บาทยูมันไม่เคยมาบอกว่าวันหนึ่งมันหาได้กี่บาท
ไหนพูดซิพูดซิความรู้สึกพูดความรู้สึก
นะคะ ความรู้สึกเหรอ
เอาผมอยากบอกแล้วว่าเราอะรู้จักบูมเนี่ยมาตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลย ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆเลยแล้วก็ เนี่ยทุกครั้งที่เจอกันก็สนุกนะครับสนุกเฮฮามีความสุข แล้วก็บูมเป็นคนน่ารักครับ energy energy เนี่ยดีแบบนี้ entertain เพื่อนดีนะครับคือทุกคนอยู่รอบบูมเนี่ยจะมีความสุขทุกคนนะครับแต่ว่าบูมเนี่ย เหมือนที่ผมพูดว่าเป็นคนที่น่าสงสาร
อืม
และก็น่าสมน้ำหน้าในเวลาเดียวกัน <laughs> คือไม่รู้ดวงซวยหรือว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่า คือไม่ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะแบบเหมือนมันจะดีนะแต่มันจะมีอะไรที่แบบทำให้แบบว่ามันล้มตลอดแบบเราก็พยายาม ดึงบูมช่วยบูมสอนเนี่ยตลอดนะการขาย TikTok อะไรตั้งแต่เราฝึกตั้งแต่แรกๆเลย
อืม
นะครับอยู่บ้านหลังใกล้กันตั้งแต่เราอยู่หลังเก่าบูมก็มาหาทุกวันมากินข้าวทุกวัน
อืม
พออยู่ใกล้กันก็เจอกันทุกวันอีกมากินข้าวทุกวันนะครับเช้าไม่เช้ามันถึงแล้ว
อ่ะเอางี้
มึงถือจานมาแล้ว
ตอนนี้มีดราม่าบอกว่าน้อยไป
อืม
ถ้าวันนี้ฉันให้บูมวันละสองแสนเดี๋ยวเจ้าของแบรนด์ก็จะไม่ support แล้วนะ
ใช
เพราะเขาม่องว่าบูมได้เยอะละแต่การที่เจ้าของแบรนด์
อืม
support ไม่ใช่แสนเดียวนะ
อืม
ต่อวันอะ
คือเอาเอาโตโต
แกต้องเข้าใจจิตวิทยาต้องเข้าใจโลกมากกว่านี้เว้ย
อืม
มึงถ้าวันนี้บูมได้ค่าจ้างที่พอดีพอตัวไม่มีใครจำเป็นต้อง support บูมแล้วแล้วเขาใช้งานบูมเละเลยทีเนี้ย
อืม
เชื่อเถอะ
ทุกคนฟังนะบูมอ่ะเหมือนเหมือนตอนเนี้ยทุกคนคิดแทนแทนบูมทุกคนบูมอ่ะ
คนเราต้อง
happy มึงกูทำยังไงกูทำไม่เป็นกูกดอะไรเนี่ยยกเลิกเหรอ
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันคืออย่างงี้
ยกเลิกยกเลิก
ยกเลิกเหรอยกเลิกไปอ่ะ
อย่านะเดี๋ยวลงใครขอมา
ยกเลิกยกเลิก
อ่ะ ทุกคนทุกคนอย่าดราม่านะเรื่องเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วอะบูมอ่ะคือ เราก็ดีใจไงอ่ะอย่างหนึ่งอย่างน้อยอ่ะเจนนี่อ่ะก็จริงๆอ่ะสอนบูมมาตลอดบอกมาตลอดแล้วจังหวะมันโบ๊ะบะพอดีทุกคนจังหวะมันโบ๊ะบะพอดีที่บูมมาอยู่กับเจนตั้งแต่วันแรกอย่างนี้ไม่ดีกว่าบูมจังหวะมันโบ๊ะบะดีพอดีคือเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่บูมทำมันไม่ได้มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงบูม
อ่าฟังนะสิ่งที่บูมได้มีอะไรบ้างเจน เจนพูดจากใจเลยนะข้อที่หนึ่งนะบูมกลับมาปังอีกครั้งในตำนานศตวรรษศตวรรษนี้บูมไม่เคยแม้ขนาดนี้นี่คือสิ่งที่บูมได้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองบูมได้ทำงานแบบประจำทุกวันอย่างน้อยยาวๆไปรู้อาจจะเดือนสองเดือนหรือทุกครั้งหลังจากนี้ที่พวกเรามีแคมเปญแบบนี้บูมจะได้ทำทั้งชีวิต
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้อที่สามเวลาบูมไลฟ์ของพวกเราเสร็จวันที่พวกเราไม่ไลฟ์วันที่พวกเราไม่งานบูมสามารถต่อยอดด้วยการไปรับงานแบรนด์ได้อีกเป็นล้านล้านบาท
เจอแล้ว เจอแล้ว
ครับ
ถูกต้องค่ะ
อ่าแค่ข้อแค่ข้อแรกที่เจนพูดอ่ะนั่นคือมูลค่าหลายสิบล้านหรือร้อยล้านเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วแต่บูมต่อยอดแล้วถามว่าให้เราไปนั่งจับมือบูมทำก็ไม่ได้คือเราได้แค่เนี้ย
อืม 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 อืม
อะไรที่เราให้ได้ก็ให้เต็มที่นะครับแล้วแต่บูมต่อยอด
อืม ถูก
อืม
ใช่
แล้วก็จำไว้นะว่าการต่อยอดของบูมในครั้งนี้นะ ไม่ว่าไลฟ์ของเรามันจะไปจบที่วันไหน หรือเราจะทำกันแบบนี้ทั้งชีวิต
อืม
บูมจะไม่ได้ต่ำจากการไลฟ์เนี้ย ไม่ต่ำจาก ยี่สิบ ล้านแน่นอน
สาธุ
ก็คือถ้าบูมต่อยอดดีๆนะ ต่อไปเนี้ยชีวิตบูมอ่ะการเงินบูมอ่ะจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย
อ่า
เนี่ยคนเราอ่ะ
บูมจะไม่ลำบากเรื่องเงินอีกแล้ว
ชอบดราม่าแบบเนี้ย วันที่รอบก่อนตอนบูมเอาบูมไม่อยากได้ใช่ปะก็ทักมาบอกว่าเจนไม่ต้องฝืนใจเพื่อนไม่ต้องฝืนใจ
อืม
พอวันนี้เราอยากให้เจนมันน้อยไปมันน้อยไป
อืม
เจนก็ทำไม่ถูกแล้วพี่
เออ
ทุกวันนี้เจน support เพื่อนมาก
ใช่
เจนบอกบางแบรนด์ด้วยซ้ำเขาบอกว่าน้องพี่ขอขึ้นได้ไหมแต่ว่าพี่อ่ะไม่สะดวกจ่ายน้องบูม นี่บอกไปเลยว่าพี่ถ้าพี่ไม่สะดวกจ่ายบูมงั้นเจนก็ยังไม่สะดวกของพี่นะขอคิวอื่นก่อน
อืม
คือแม่งทำกันแบบสุดๆใจใจไม่ต้องมานั่งอธิบายกันทุกเรื่องอ่ะ
นะคะวันนี้ก็จบนะเรื่องนี้กับบูมกับเจนกับยิว
เออ แต่ถ้าวันนี้บูมมีราคาราคาค่าจ้างที่พอดีหรือว่าที่ทุกคนมองว่าสวยอ่ะ บูมจะไม่ได้ค่าทิปหรืออะไรที่มันแบบ
แบบนี้เลย
ปังอ่ะเชื่อเถอะเชื่อ
ใช่จริงๆพี่กาละแมก็ให้บูมแล้วนะพี่กาละแมให้ด้วยทุกคนให้ด้วย
บูมได้เยอะบูมได้เป็นล้านแล้วค่ะที่รักทุกคนแล้วเดี๋ยวบูมไปรับงานไลฟ์ต่อยอดอีกทุกคน
ใช่ค่ะ
แล้วแบรนด์ทักมาหาพวกเราเราไม่ว่างเราส่ง contact ให้บูมเลยเราบอกแล้วพี่ไปจ้างบูมก่อนได้เลย
อืม
จ้างบูมก่อนได้เลย พี่ขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับบูมตอนเนี้ย
อ่ะ
บูมก็แบบโชคดีไม่ต่างไปจากเจนเลยนะคะ
happy ถูกค่ะถูกค่ะ
แต่จากวันแรกอะที่เราไลฟ์กันอะถามว่าคนเนี่ยอยากมาเหมือนบูมเนี่ยอยากมาไลฟ์กับเราเนี่ยหลายคนไหมคิดว่า หลายคนครับที่ขอมาเหมือนบูมเนี่ยหลายคนมากแต่เราไม่รับเพราะว่าอะไร แต่ว่าที่รับบูมเพราะว่าเป็นบูมไง
อืม
เพราะบูมเรารู้ว่าบูมเป็นคนยังไง
อืม
เรารู้ energy บูมเรารู้ว่าบูมทำได้
อืม
แล้วเรารักและก็สงสารบูมเอ็นดูบูมจริงๆเพราะว่าเรื่องที่เขาเจอมันหนักแต่ละเรื่องนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
นะคะขอบคุณนะคะ
ถูก เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะบอกเลยว่า หลังจากนี้ขอให้เราก็เต็มที่กันต่อไป
ครับ
ใช่ค่ะ
เจนมั่นใจว่าเราไม่จบกันแค่นี้
อืม
ปีสองปีเนี้ย
อืม
เรายังทำแบบนี้กันได้เรื่อยๆ แต่ว่าในแต่ละรอบอะเราจะไปกันได้กี่วันอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าประเทศไทยเศรษฐกิจ
อ่า
หรือแม้กระทั่งกำลังคนคนซื้อหรือกำลังที่แบรนด์รออะไรเงี้ยมันมันหลายอย่างที่เจนต้องนั่งวิเคราะห์นะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรายังทำอยู่แต่ถ้ากระแสมันเริ่มตกหรือว่าคนเริ่มหมดเงินยอดเริ่มน้อยเดี๋ยวเราอาจจะเบรกแล้วกลับมาอีกครั้งแบบเช่นเดือนละสองครั้งครั้งหนึ่งติดกันสิบวันเจ็ดวันอะไรเดี๋ยวเจนอาจจะวางแผนต่อไปเพราะว่าตอนนี้เจนมองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายออนไลน์แต่มันเหมือนตลาดตลาดหนึ่งที่ทุกคน
ใช่
ค่ะ
สามารถมันเป็นตลาดออนไลน์ที่เหมือนเราไปเดินอะ
ครับ
ค่าที่ก็ไม่ได้แพงสินค้าที่มาก็ส่วนใหญ่แล้วได้กำไรกลับไปอะไรเงี้ยเรามองว่าตลาดเนี้ยเราอยากให้มันเกิดขึ้นตลอดไป
อืม
ถ้าเป็นไปได้เจนอยากทำแบบเนี้ยให้มันติดกันไปถึงปีสองปีสามปีสี่ปี เพื่อแบรนด์ที่กำลังเกิดใหม่เนี่ยจะได้แบบรุ่งเรืองแล้วก็แบรนด์ที่เขา
อืม
mass อยู่แล้วก็ได้ mass ที่ยิ่งกันไป แค่นี้เลยเจนคิดแค่นี้ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นพี่ๆดูพวกเราดูให้มีความสุข ถ้าพี่ๆดราม่าเยอะพี่ๆจะไม่มีความสุขนะคะพี่ๆเสียเงินแล้วพี่ๆต้องมีความสุขกลับไปไม่ได้เสียเงินไม่พอยังมา toxic ยังมาเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีก
อืม
ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะพี่ๆและเจนกับยิวไม่ใช่คนชั่ว
ค่ะ
ถ้าพวกเราชั่วเราไม่ให้บูมมาหรอก เราไลฟ์ไปเรื่อยๆก็ได้เราไม่จำเป็นต้องรีบอ่ะวันนี้เราเสร็จเที่ยงคืนเราเหนื่อยเราลงได้เลย แต่วันนี้เราเห็นอ่ะมีบูม support ได้บูมช่วยกันทำมาหากินได้ก็เราทำกันแบบนี้แหละสนุกสนานนะคะ มีความสุขดีต่อยอดกันไปยาวๆค่ะ
อืม
ยาวไปถึงสิ้นปีไปเลยค่ะ
เย้